สวัสดีครับทุกคน น่าเจอกันอีกแล้ว เลี้ยงข้าว
ขอบคุณมากครับ
เลี้ยงข้าวง่ายๆ อาจจะต้อนรับบ่ค่อยดีปานใดเด้อ
อุ้ยสำหรับผมนะครับ นี่คือเป็นมื้อที่ดีที่สุด
บ่อยากบอกว่า อันนี้ อันนี้คือฮองท้องซื่อแล้วไปกินต่ออยู่บ้าน
ครับผม
<laughs> อันนี้อาจกินง่ายๆตำบักหุ่งกินชิเบิดเลยพี่น้อง มาถ่ายให้น้องมันถ่ายก่อน
ครับ
นี่
โดยโดยเฉพาะไก่ไก่พี่เบียร์เนี่ยแซ่บมากเลย
ไก่ เอาอีกบ่
อุ้ยพอแล้วพี่
กินกินให้เบิ่งหน่อยนะอีก
แต่ว่ามันแซ่บอีหลีได
ว่า
เนี่ย คือพี่เบียร์เราเราเอาไก่สดมาทอดวันต่อวันน่ะ แล้วเนื้อมันมันนุ่มอ่ะ
อืม
มันไม่แข็ง
อืม
อืม ปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบกินไก่ทอดมากเลย
อ่าสมพ่อย่างบ่ค่อยได้อะ
จนกระย้อนกินอันนี้นะ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนี้อะนะครับ
ครับก็บรรยากาศง่ายๆทุกคนกินข้าวข้างทางแหละพี่น้อง มามาหาพ่อค้าเนาะชีวิตพ่อค้าก็นี่แหละเนี่ยจักสิต้อนรับอิหยังตลาดเขาเก็บเบิดแล้วเดี๋ยวก็เหลืออีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วนะครับทุกคนอีกนิดเดียวก็เลยเนี่ยเอามากินให้มันเบิดอะนะ
แม่น ครับ
<laughs> กินให้หมด
แต่ขายดีอยู่ครับพี่เบียร์
กินให้หมดแล้วจะได้เก็บกลับไวๆอะนะประมาณนี้สโลแกนโอ้นี่ๆๆลูกค้าย่างมาซื้อเหมาให้นะนิดเดียว
<laughs> โอ้ยข้อยก็อยากเป็นคนอยู่นี่เด้เนาะ
เนาะ
เปิดร้านขายของคือสิดีคักอยู่นี่เนาะ
หมอมันมันอยู่ที่ ที่เราเดะถ้าถ้าอ้ายมองน่ะ
ครับ เห็นนี่เห็นคน
เราเราถ้าเราอยากจะค้าขายนี่อ้ายแนะนำเข้ามาอยู่ในเมือง หรือไปหาแหล่งหม้องใดก็ได้แหล่งที่แบบว่า
อืม
ไปไปมองตลาดก่อน
อืม
ว่าแหล่งหม้องนั้นมันอิหยังมีหยัง มันขาดอิหยังที่แบบยังบ่มีคนขายอะนะ แล้วเราก็จับจุดมาจับจับ
เอา เอาไก่ทอดเนี่ยเอาไปขาย
เอาแม้สอนให้ดอก
<laughs>
สมัยก่อนอ้ายมาอยู่บ้านนี่ก็คือบ่มีไก่ทอดเลยเดะสมัยนั้นบ่มีโควิด
อืม
เขาเมือบ้านเขาบ่แล้วก็ตลาดนี่ร้านค้าบ่หลาย
อืม อืม
ช่วงมาช่วงนั้นร้านค้ามีนิดเดียวหว่างสิบร้านนี่ล่ะ
อืม
อ้ายอยากขายหยังน้อขายไก่ทอดนี่ล่ะก็ลองเบิ่งก็มาฮอดทุกมื้อนี้เลย
ขายดีเจ้าของมื้อนี้
ประมาณนั้น แม่น ตั้งหลักได้ญ้อนนี่แหละ กลับมาอยู่บ้านตั้งหลักได้เลย
อืม
ได้บ้านได้ได้รถ ได้แต่งงาน อืม ประมาณนั้น
โอ้ยข้อยอยากเฮ็ดจากนี้ได้คือกันเด้อเนาะ
เออ ต้องสู้แหล้ว
ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็สู้
เออ
YouTube ไปก่อน
เออ เอาลองลองสู้
ให้มันถึงที่สุด
แม่นสู้มันอาจมันต้องมีมื้อหนึ่งสักของของเราอะ
ครับ
แม่น พยายามเป็นตัวตนเจ้าของ โอ้ นายห้าง
ไปแล้ว
<laughs> นายห้าง อาทุกคนนะก็เป็นกำลังใจนะครับ ติดตามตอนต่อไปว่า วันนี้นะครับ อ่าทัพภูกับน้องน้องตูมตามนะ จะนอนที่ไหน
ครับผม
อย่างไรอยู่อย่างไร กินอย่างไรอาบน้ำที่ไหนนะฮะ ต้องมาลุ้นกันว่า เขาจะมาใช้ชีวิตที่อำเภอธาตุพนม มื้อนี้บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นบ่
แม่ มื้อนี้กับมื้ออื่นครับสองวันครับ
มื้ออื่นมื้อ มื้อนี้มื้อหนึ่งนอนนำอีกมื้อหนึ่ง
ครับ ครับ
โอ้ได้ได้เลยเดี๋ยวอ้ายพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
เจอลำบากอะลำบากสุดก็อาบน้ำห้องน้ำครับ
<laughs> อยู่นำกัน
แปรงฟันอยู่ห้องน้ำก็แปรงมาแล้ว
เออ อ๋อบ่ยากบ่ยากเอาเอาอ้ายก็ยินดีต้อนรับ
ครับผม
มาลุ้นกันว่าอ่าทัพภูกับตูมตามจะเขาจะพาทุกคนมาดูอะไรเกี่ยวกับบ่าวเบียร์ว่าวันหนึ่งบ่าวเบียร์ทำอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็จะจะมีคอนเทนต์ด้วยกันทุกคนก็ฝากนะฮะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากชมคลิปให้กับอ่าทั้งสองท่านนี้ด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์
ครับขอบคุณครับ
ฝากขอคลิปละพันกันยังดีเนาะ
แม่น
ไม่ต้องหลายดอกขอคลิปละพัน <laughs> นะพี่น้องเนาะนะครับซอยๆกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เดินทางอาจจะเนี่ยรถคันนี้ทุกคนเนี่ยอันนี้น่ะ
นี่ใส่กล่องกล่องข้างหลังอย่างนี้นู่นรถอีกคันหนึ่งจอดคู่หุ่นร้านกาแฟพวก
เนี่ยกล้องเสื้อผ้า ตูมตามจากพุ่นพุ่นน่ะ เดินทางเพื่อจะมาถ่ายคลิปให้กับเอฟ
ครับ
ซี ทุกคนได้ชมกันนะครับกะขี่รถตากแดดตากฝนนะครับมา
แม่นพี่เบียร์เสื้อปะ
อืม
รถเสียนะซ่อมเบิดเก้าร้อย
มา
รถเสียรถขับบ่ค่อยไปเขายังพยายามเอารถคันนี้ครับตลอนตลอนถ่ายคลิปให้
อ๋อ อืม
เอฟ ซี เบิ่ง
นั่นแหละครับพี่น้อง
ใจสู้ครับ
นี่แหละใจเฮาก็สู้เนาะนะครับก็ฝาก
บ่เคยยอมแพ้
เอฟ ซี ทุกคนช่วยอ่าน้องทั้งสองคนด้วยเด้อทุกคนฝากชมคลิปให้หน่อยนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าเขาจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่บ่าวพี่จะพาทำอะไรบ้าง
ครับ
จะนอนที่ไหนอย่างไรทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ